แอบชอบดวงมานานแล้ว อย่างน้อยให้ฉันพูดคุยที่มากกว่านี้ อยากรู้จัก อยากเข้าไป ทักทายถ้าหากเราได้เจอกัน
โอจะจีบใครอ่ะ ก็ทุ่มสุดตัวเลย
พยา
โดยเฉพาะลือ และเป็นคนที่น่ารักมาก
If you having girl problem, I feel bad for your son. I got a ninety-nine problem, but a bitch ain't one.
จ้อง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 มานี่
อ๋อไม่เกะกะหรอก
จ๋า
มานี่มานี่
ไม่เกะกะหรอกไม่ใช่
หืม
กระซิกกระซิกเหลือพ่อแล้วยิง ต้องมีแฟนยัง
ฮะ ฮะ
มีแฟนยัง
ดวงงั้นเหรอ
ใช่ ด้วยงั้นเลย
เจอยังไม่มีอ่ะ แล้วพิมพลอยมีหรือยังอ่ะ
ไม่มี
เอาแล้ว แล้ว แล้วตอนนั้นน่ะ
เฮ้ยให้มีแล้วนี่ไง
ที่คุยกันตอนนั้นน่ะ เฮ้ย
ตอนนี้มีแล้วเนี่ย
<laughs>
ยาฮู เราเงียบ เฮ้ยด้วง
ไอ้แล้วตอนนั้น
อ้าว
ที่ หน้าผับอะ
แล้วจากฟังพูดทำไมเนี่ย
หน้าผับอะ
อ่า
<coughs>
ทำไมนั่งผักทำไม
หน้าผับเหมือนเราปรึกษาเรื่องคนคนหนึ่งใช่ปะ
ใช่แล้วไงต่อ ไอ้อืมบอกไปแล้วว่า
เป็นไงแล้วบ้างอะ
บอกไปแล้วว่า we just friend อ่ะคน
พยา
เขาคิดกับเราแค่เพื่อนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาก็ มีอีกคนนึงแล้วนะ
เอาเหรอ
ใช่ไม่เห็นเหรอวันนั้นนี่อ้วโป๊ะแตกเลยอ้วนั่งนั่งน้องอ้วนองลองลงวังอยู่อ้วเห็นเขาลงรูปทวิตคู่กับผู้หญิงลง
พยา
แล้วก็มีคนเข้ามาแซวเต็มเลย
จริงเหรอ เอาแล้วคือตอนนี้ก็เลยแบบว่า เป็นเพื่อนกันเนาะ
ไม่ไม่ได้คุยเลยไม่อยากคุยเลย อยากห่างไปตลอดชีวิตเลยอะแต่ว่าอยากอยากอยู่ใกล้ดวงแทงอะ
เออ
เป็นอะไรเนี่ยเขิงเหรอ
<laughs> เออ
<laughs> อะไรเนี่ยฮะดวงเป็นอะไร ไม่สรุปมีหรือยังแค่นั้นแหละ
<coughs> ยังไม่มี
อย่างนี้ก็จีบได้อะไร
เออเออ
ใช่ไหมล่ะ เออไม่เงียบนี่ใจคอไม่รีเลยนะดิ
อะไรนะ
เออก็บอกว่าแล้วถ้าไม่มีแฟนก็จิกไล่อะสิ ใช่ไหม
ได้ไหม
ถางใครเนี่ย เฮ้ยว่าหลอกมาบอกแล้วเนี่ย
กลัว
ใครใครวะข้างหลัง
กลัวเหรอกลัวเหรอไม่ต้องกลัวได้
แล้วได้แล้วทำไมต้องวิ่งอ่ะ
ฮะ เอ้ย วันนี้รู้สึก รู้สึก
รู้สึกดีที่ได้อยู่ใกล้กัน
รู้สึก ตั้งตัวไม่ทันน่ะ
แต่จริงๆเราก็ชอบด้วงมาสักพักแล้วนะ ตั้งแต่ตอนที่เราปรึกษาปัญหากันวันนั้นนะ แบบว่า เราก็แบบ ลอยละลิ้วอ่ะอืม
อะไรเรียวงั้นเหรอ
ใช่ผมชื่อว่าเลยลอยละลิ้วนะ
พิมพ์พลอยลอยละเลี้ยวงั้นเหรอ
ถ้าจิกนี่ก็จิกลายอ่ะ ใช่ไหม
ใช่ เออนั่น
อ๋อแต่เรื่อง เรื่องมีคนชอบเยอะนะ
โอ้ไม่มี
เราก็ต้องแข่งกับทุกคนอะสิ
พยา ฮะ
อะ
แข่งเหรอ
ใช่แล้วนี่ลือรีเลย์มากวะเนี่ย
<coughs>
แล้วแบบว่าโอ้แบบ
แข่งงั้นเหรอ
ใช่แล้วโอ้แบบว่าแบบมีทางรักอะไรงี้ให้ไหม ทางรักอะไรอย่างเงี้ย
ทางลัดงั้นเหรอ
ใช่แต่ก็ว่าไปนี่ลื่นรูขุมขนกว้างเหมือนกันนะนี่ ต้องมีอัวไปแบบว่าดูแลให้
มันจะดีขึ้นงั้นเหรอ
ใช่ แล้วจะมาร์กหน้าให้ทุกวัน แล้วก็จะเอาน้ำแข็งถูหน้าให้ทุกวันเลย
โอ้ยจริงเกิน
ปิดรูขุมขน
จริงเกินจริงเกิน
ก็ล็อกสิวให้ทุกวันเลย
ได้ยังไงได้หมดเลย
ได้หมดเลยคืออะไรวะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
อย่างนี้ดีกว่า ด้วง แบบว่ามีความรู้สึกอะไรกับผู้หญิงบ้างไหม
มีวันนั้นก็บอกไปแล้ววันนั้นอ่ะที่เคยบอกเลยอ่ะ คือมี แบบว่ามันไม่เกี่ยวกับเพศใช่ไหม
อือฮึ
คือแบบว่ามันเป็นที่ คนถูกไหม
อ่าฮะ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่แค่เรา ว่าแบบ จะเข้ากันได้ไหม ซึ่งถ้าถ้าเราใช้ทางลัดใช่ไหมมันจะไม่รอบคอบถี่ถ้วนหรือเปล่านะ
เฮ้ย
อ่ะเกินไปเหรอ
เราก็ต้องทำให้มันดีๆสิแต่ว่า เออดูแลรู้และรู้ได้นะ ดูแลอย่างดีเลยอะเลี้ยงข้าววังละสิบมื้ออะข้าววังละสิบจานอะโอก็เลี้ยงได้ อืมเลี้ยงปลาปลาหรือได้เลย
โถฟ้าฟ้า
มีทางรักให้อัวไหม
ทางลัดเหรอ
ใช่ ใช่
อ๋อไม่มีทางลัดแต่ว่าแต่ว่ามีมีเรื่องแจ้งให้ทราบก่อนเลยดีกว่าถ้าอย่างนั้นอ่ะโอเคไหมที่อึกอักอึกอักอะเพราะว่าเรื่องราวก็คือลูกจิ้มนิ้วสัญญากับเพื่อนว่าลูกจะไม่มีแฟน
ว่าอย่างไร ว่าปะ <coughs> อย่างงั้นหรือเพื่อนคงไหนล่ะ
เพื่อนซีปึกหนึ่งล้านเปอร์เซ็นต์นะสิ
อ่าโจ๊กอะเหรอ
ถูก
ถามแค่นี้ว่าเรื่องสนใจในตัวอัวไหมถามแค่นี้ก่อนเราเคยเจอกันอยู่ไม่กี่ครั้งแต่ดวงคิดว่าถ้าเกิดว่าอัวอยากคุยด้วยเนี่ยดวงคิดว่าดวงจะโอเคแล้วก็มีความรู้สึกกับตรงนี้ไหมถามแค่นี้อัวไม่อยากให้ความพยายามมันเสียเปล่านะ
เออ เข้าใจเอาวันนั้นที่นั่งคุยกันด้วงมีความรู้สึกพิเศษเกิดขึ้นจริงนี่คือ part part ที่หนึ่ง ส่วนอีก part หนึ่งคือสัญญาที่ด้วงให้ไว้กับเพื่อนมันสำคัญแล้วด้วงก็เห็นด้วยกับสัญญานี้มากๆจนจนจนเคารพมันนึกออกใช่ปะ
เขาลกมันคือ
เคารพเคารพเคารพในในมันอะที่แบบว่ามันในที่นี้คือสัญญาแบบว่าไม่ได้คิดจะจะเบรกมันอะเออจะพูดยังไงดีไม่ได้คิดจะทำให้ทำผิดสัญญาเออไม่ได้คิดจะทำผิดสัญญา
คือ
เอ้ยแล้วมันเครียดขนาดนี้ได้ยังไง
ก็อัวเข้ามาเพราะว่าอัวอยากจะจีบเลยนะถ้าพูดตรงๆก็อัวก็ชอบลือเพราะว่าลือก็เป็นคนที่น่ารักแล้วก็ตะมุตะมีมากๆแล้วก็นิสัยดีมากๆในสายตาอัวนะก็
ครับ
อืมนั่นแหละแต่ว่าในเมื่อมันเป็นสัญญาที่ลือให้ไว้อัวก็เลยคิดว่าแบบจริงๆแล้วอ่ะถ้าลือเคารพมันขนาดนั้นอัวก็จะไม่อะไรแต่ว่าถ้าเป็นอัวนะ
อืม
ถ้าว่าเจอคนที่ถูกใจมากๆสักคนหนึ่ง
อืม
แล้วว่าพองที่จะใช้ชีวิตร่วมไปกับคนนั้น
อืม
อัวก็จะรวบรวมความกล้าแล้วก็ไปบอกเพื่อนคนนั้นว่าเออเราเจอคนที่เราอยากอยู่ด้วยแล้วคนนี้แบบ
อืม
นายไว้ใจได้อะไรประมาณนี้แบบเราคิดว่าเราโอเคกับคนนี้ยังไงเพื่อนก็ไม่ได้มีสิทธิ์มากไปกว่าตัวเรา
อืม
ถ้าเป็นวัวก็จะทำอย่างนั้นแต่ว่า ที่ว่าบอกว่าความพยายามแบบไม่อยากให้มันเสียเปล่าคือถ้าสมมติว่าทางไปใช่ไหม
ที่รักพี่ รู้นะคิดอะไรอยู่อะ
ว่าจิกไปแต่สุดท้ายมันถ้าเกิดว่าลืมไม่ได้รู้สึกจริงๆอ่ะ
อืม
มันก็จะเสียเปล่าไง มันก็จะสุดท้ายแล้ว ถ้า มันพวกนี้มันไม่ได้ทักใจหรือจริงๆก็ สุดท้ายแล้วลือก็ไม่ได้
และสวยด้วย
ถึงแม้ว่าลือจะแบบ เออแบบ จะทางแบบที่ว่า พูดไปเมื่อกี้ก็แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมไม่รู้จะอธิบายไงว่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าลือไม่ได้รู้สึกกับโอ๊ตจริงๆอ่ะ ลือก็จะไม่มีวางทางแบบนั้นเหมือนกันเข้าใจไหม
อืม
โอ๊ตก็เลย ไม่อยากให้มันเสียเปล่าเพราะว่าโอ๊ตจะจีบใครอ่ะ ก็ทุ่มสุดตัวเลย โดยเฉพาะลือ และเป็นคนที่น่ารักมาก พูดตรงว่า โอ๊ตอยากเป็นแฟน ฟังเพลงเปล่าเดี๋ยวร้องให้ฟังเพลงหนึ่ง
ก็คิดว่าสิ่งนี้และอาจจะเป็นทางลัดน่ะเพราะฉะนั้น เอาจริงเหรอ
แล้วมันจะต้องขาสั่งอ่ะ
ทำไงอ่ะ เพลงงั้นเหรอ
อืม มันไม่ใช่ทางรักสำหรับอัวมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ โอไว้มอบความรู้สึกดีๆให้เลยไง แต่ทางรักที่ว่าจริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรหรอก โอก็ไม่ได้รีไปกับคนอื่นมากๆเท่าไหร่ สิ่งเดียวที่อัวมีติดตัวไว้ก็คือ วิชาแบบการร้องเพลงอะไรประมาณอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่ได้มีอะไรวิเศษวิ ไปกว่าคนอื่นหรอก คนอื่นที่มาจีบเลยอ่ะ เขาอาจจะรีกับอัวแต่ว่า ก็อยากให้ลือเห็นความพยายามของอัวน่ะ
อ่า
ฟังเพลงไหม
ฟัง
อัวก็อยากมอบเพลงนี้ให้ลือนะ ถึงว่าจะไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่แต่ว่า อัวก็อยากมาร้องให้ลือฟังในทุกๆวันอยากให้ลือได้มีความสุข
ก็ไม่รู้สิ เวลาจะเพลงน่ารักอยากจะส่งให้ฟังเธอมีดอกไม้หรือยัง ฉันมีทานตะวัน อยากจะมอบให้เธอ ก็ไม่รู้สิ แต่ว่าเขาคนนั้นแต่งตัวดูน่ารักจังจะมีคนโปรดไหม ฉันมีความในใจ อยากจะพูดให้ฟัง เพราะเธอ เธอคนเดียวที่ใจร้าย เพราะเธอ เธอทำฉันแทบบ้าตาย ไม่รู้ต้องพูดยังไง ไม่รู้ต้องทำแบบไหน แอบชอบดวงมานานแล้ว อย่างน้อยให้ฉันพูดคุยได้มากกว่านี้ อยากรู้จัก อยากเข้าไป ทักทายถ้าหากเราได้เจอกัน ฉันมั่นใจว่าเธอต้องยอมเปิดใจ ยอมรับคนคนนี้เข้าไป ในหัวใจ เธอ เพราะเธอ เธอคนเดียวที่ใจ ร้าย เพราะเธอ เธอทำฉันแทบบ้าตาย ไม่รู้ต้องพูดยังไง ไม่รู้ต้องทำแบบไหน แอบชอบดวงมานานแล้ว อย่างน้อยให้ฉันพูดคุยได้มากกว่านี้ อยากรู้จัก อยากเข้าไป ทักทายถ้าหากเราได้เจอกัน ฉันมั่นใจว่าเธอต้องยอมเปิดใจ ยอมรับคนคนนี้เข้าไป ในหัวใจ เธอ ก็เพลงนี้เราก็ตั้งใจมอบให้ด้วง นะ
<coughs> ขอบคุณนะ ว้าว อืม
อะไรนะ
<coughs> ว่าขอบคุณนะ
อืม ก็ นั่นแหละเราไม่รู้ว่าหลังจากนี้ ด้วงจะยัง เอ้ยไม่สิด้วงจะ ชอบเราบ้างหรือเปล่าแต่ว่า นั่นแหละเราก็จะพยายาม
โอเค
อือฮึ ก็ นั่นแหละ ด้วงมีอะไรจะพูดไหม
เออ พูดงั้นเหรอ
อือฮึ
พูด
มายืนนี่มาหันหันหลังมา
ฮะ
เออเดี๋ยวแหลกสองหน้าเดี๋ยวดัง
พูดไม่ พูดไม่ออก เออ อืม แล้วดูป๊าป๊านะ คิดคำพูดไม่ออก
อืม งั้นก็ ยังไงเลยอะ ถ้าว่าทำให้อึกอักก็บอกได้นะ
ได้ เออ อืม เสียงอะไรวะ ฮะ อ๋อไม่ใช่เหรอ คือเสียงอะไรวะ
โอเค ก็ ถ้าไว้ถ้าลือไม่มีอะไรพูดก็ ไว้ว่ารอหรือพร้อมก่อนก็ได้
ได้
อันนี้น่าจะช็อกอยู่แหละ
ถูก
โอเค
โอเค
ก็ นั่นแหละ ผมก็ว่า อืม อืมนั่นแหละพอลืนตอนนางละ
โอเค
โอเคไว้เจอกันนะ
โอเคเจอกัน ปิ๊งปิ๊งนะ